โอ้แย่แล้วแย่แล้ว ตอนนี้เราติดอยู่ในคุกนะทุกคน โอ้ดูสิด้านนั้น โอ้เราออกไปไม่ได้ โอ้เราถูกขังคุก ด้านนอกมีตำรวจ ตะละเล่ตะละล่าเต็มไปหมดเลยนะนี่มันทั้งตำรวจหญิงตำรวจชายตำรวจเด็กน้อยตะละเล่ตะละล่า โอ้แล้วเราจะออกไปจากที่นี่ยังไงกัน โอ้โอ้ ทางนี้เหมือนมีทางให้ไป เขาบอกให้เราดึงลง โอ้เราออกทางนี้ได้ ได้หรือเปล่า เอ๊ะ นี่มีอะไรน่ะ โอ้ชายก็ยังรับไม่ได้นะ เพราะชายก็ยังไม่มีเงิน งั้นเดี๋ยวชายก็ เฮ้ไปทำภารกิจก่อนละกัน โอ้เราต้องเก็บ นี่เลย collect เจ้าเชอเพิ่มเพิ่ม เฮิบ เกล็ดหิมะเชอเพิ่ม โอ้ เออ เย้ยชายก็เก็บได้เยอะแล้วนะทุกคน นี่เราต้องขึ้นไปด้านบนนี้แล้วก็ เปิดผนังนี้ว้าวตกใจหมดเลย โอ้โอ้ทางนี้มีอันหนึ่งให้เราเก็บ แล้วเราก็ต้องเปิดปุ๊บเพื่อ โอ้ว้าว แก๊งอิตาเลียนเบลลอดเต็มเลยแฮะว้าว ชายเกิลอยากเป็นตัวไหน ทุกคนอยากเป็นตัวไหนชายก็ดูแล้วนะ ว่าชายเกิลน่ะอยากเป็น แม่นหัวแก้วกาแฟหรือว่าเป็นอะไรดีน่ะชายเกิลว่าชายเกิลเป็นนี่ดีกว่า เจ้าลิงบอระเพ็ด <laughs> ทุกคนอยากเป็นตัวอะไร แต่ตอนนี้ชายเกิลขอวิ่งหนีไปก่อนละกัน โอ้อันนี้อะไรน่ะ นี่มันคือพลั่วเหรอ เราต้องเอามาทำอะไร โอ้โอ้ขุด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 เย้ โอ้เชอะโอ้ยโอ้ยยายโอเคชายก็ยังรอดอยู่นะทุกคน กดปุ่มนี้เพื่ออะไรอ่า เพื่อที่ว่าเชื่อเพิ่มแล้วเออเกือบไปแล้วไงล่ะ <laughs> กดปุ่มนี้เพื่อเพื่อจะได้ไม่โดนตะละเล่ตะละล่างงาบ โอ้เยี่ยมไปเลย เย้ เก็บต่อเก็บต่อ เก็บสะสมเกล็ดหิมะ โอเค เราต้องออกจากที่นี่ให้ได้ โอ้ตรงนี้ก็มีแฮะ เอาเชื้อเพิ่มเก็บเรียบร้อย มีแมงมุมด้วยนะเฮ้ยดีนะฉันก็ไม่กลัวแมงมุม มีใครกลัวแมงมุมบ้างนะเฮ้ยแอบหลบแอบหลบ โอ้ โอ้เชยเก็บได้อีกหนึ่ง มีแอบอยู่ตรงนี้อีกหนึ่ง เย่ไปตามทาง เปิดประตูโอ้ยเปิดไม่ออก โอเค เออเออฉันก็ว่าเราต้องหนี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 เออโอ ไปต่อไปต่อ เราต้องหนีต้องหนีคุณตำรวจตะละเล่ตะละล่าขึ้นไปข้างบนเออเชื่อเพิ่ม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 เก็บก่อนเก็บก่อนเชื่อเพิ่มโอ้ตามมาแล้วตามมาแล้วโอ้เย่เย่เย่แล้วเย่แล้วเย่แล้วกระโดดหนีโดดหนีโดดหนีก่อนโดดหนีก่อนโอเค วิ่งหนีทันแฮะ เอ้าแล้วกลับมาที่เดิมน่ะฉันก็ทำอะไรผิดพลาดทำไมเรากลับมาที่เดิมแฮะ อ๋ออ๋อโอเคคนละที่มันไม่ใช่ที่เดิม เอ๊ะว้าวเกือบพลาดนะถ้าตกไปด้านล่างนี้สิแง่แก่ โอ้ทางนี้มีอะไรตรงนั้นเรายังเก็บไม่ได้เราเก็บอันนี้ก่อนละกัน เอ้ยอันนี้เราต้องดึงลงนะทุกคนเชื่อเพิ่มเพิ่มเพิ่ม เย้ <laughs> ง่ายดายง่ายมากเลย อันนี้ ฉันก็ยังเก็บไม่ได้อยู่ดียังมีเหรียญไม่พอ เราต้องทำการหนีเราต้องหนีออกจากคุกนี้ให้ได้เป้าหมายของเราคือหนีออกจากคุกเชื่อเพิ่มเพิ่มเอ้ยจะเก็บจะเก็บว้ายโอ้ ไม่เก็บละเป้าหมายชายเกิลเป้าหมายชายเกิลคือต้องหนีออกจากคุกออกหนีออกจากคุกเฮ้ยเฮ้ย ความไวเป็นของปีศาจความไวเป็นของปีศาจ เย้ เอ๊ะเอ๊ะไปกันต่อไปกันต่อ เอ๊ะ เราต้อง อ้อเปิดประตูตรงนี้ โอเคเปิดแล้วแล้วยังไงน่ะ โอ้โห อ๋อฉันก็รู้แล้วเราต้องโดดหนีจากตาละเล่ตาละล่าตำรวจชู อย่าให้โดนจับอย่าให้โดนจับเย้เยี่ยมมากไปเลยน่ะเฮ้ยเกือบไปแล้วตรงนี้โดนตามมาแล้วละสิ นี่นี่นี่เฮ้ย โอเค เย้เย้โอ้โอ เฮ้ยฉันก็ขึ้นมาบนนี้ได้แล้ว ลูกศรอยู่ทางโน้นเราต้องไปตรงนั้นเอ๊ะตามลูกศรสีแดงยึบขึ้นมาได้แล้วแล้วเราก็ต้องกดปุ่มนี้ชึบกดปุ่มนี้เพื่อที่จะข้ามไปทางฝั่งโน้นเชื่อเพิ่มไม่ร่วงแฮะเอาตัวรอดได้ แล้วเราก็เข้าไปในห้องนี้ละสิเชื่อเพิ่มเพิ่มกระโดดขึ้นปีน เชื่อ โอเค เว้ยโอ้ตกใจหมดเลยนึกว่าจะโดนจับซะแล้วน่ะ โอ้ เราเดินเข้ามาในห้องนี้ โอ้เจอตาลาเล่ตาลาล่าโอ้ไม่ใช่สินั่นมัน Tung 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 Sahur โอ้ฉันก็เจอของขวัญโอ้ฉันก็ได้เป็นเจ้าลิงบอระเพ็ด โอ้ทุกคนไปกันต่อโอ้เดินยกเยกยกเยกเลยน่ะตัวมันใหญ่นิดนึงโอเค ไปต่อไปต่อไปต่อ โอ้ส่วนข้างหน้าชายเกิลนี้น่าจะเป็นน้ำร้อนแน่เลยชายเกิลต้องกระโดดข้ามน้ำร้อน เอ้ยอุ๊ปส์ <laughs> ทุกคนเอ้ยเอ้ยเกือบไปลวกเกือบไม่รอด โอ้ เชิบ เชิบเปิ๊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 บ โอ้ รอดไหมรอดไหมรอดไหมดึกดึกดึกดุยดึกดุยดึกดุยเยอะ โอ้ โอเค เก่งมากเวอร์ นี่อะไรน่ะ ปุ่มตรงนี้ เราทำแล้วได้อะไรได้อะไรไม่รู้แต่ว่าเรายกเก้าอี้ก่อนละกันเชื่อเพิ่ม เอาเก้าอี้ไปไว้ตรงนี้ เชื่อเพิ่มเพื่อที่เราจะได้ปีนขึ้นบันไดเชื่อเพิ่ม เชื่อเพิ่มเพิ่มเพิ่ม โอเค วางไว้นี่แหละ วางไว้ เออ เรียบร้อย เรียบร้อยฉันก็วางไว้แล้ว เราปีนขึ้น โอ้โหโหโหปีนขึ้นบันได เชื่อเพิ่มเออคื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 อ แล้วเราก็โอเค กระโดด กระโดดขึ้นมาแล้วทุกคน เอ๊ะยังไงต่อน่ะเอาปีนต่อปีนต่อ ว้าว เฮ้ยเก็บเก็บเก็บ collect collect เอ้ยเพิ่มเก็บเก็บเก็บโอ้นี่มันท่อแอร์ เอ๊ะเก็บเก็บเก็บ เชื่อเพิ่มตอนนี้ใช้ก็ได้ห้าสิบเจ็ดอันแล้วห้าสิบแปดอันแล้วนะสำหรับเกล็ดหิมะ เฉย เปิดประตูนี้เพื่อที่จะออกไปข้างนอกว้าวถั่วเต็มเลยนะโอ้นี่มันใช่ถั่วนี่มันตุงตุงตัวจิ๋วโอ้ยขอออกไปก่อนแล้วกันเฮ้ยออกมาได้แล้ว โอ้เก็บเก็บเก็บ ชายก็ไม่มั่นใจแฮะว่าตรงนี้มีอะไรอ๋อ รู้สึกว่าเราต้องเปิด อ้าวชายก็ไม่มีกุญแจไม่มีประแจชายก็น่าจะต้องไปตามหาประแจน่ะโอ้ เดินต้วมเตี้ยมเกินไป จะเอาประแจได้จากตรงไหนน่ะ นี่มันห้องน้ำผู้หญิงเอ้ยห้องน้ำผู้ชายนี่ โอ้โอ้ พื้นลื่นเขาว่าต้องอยู่ในห้องน้ำนี้แน่เลยจุ๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เข้าห้องนี้สิเข้าห้องนี้สิ เชิญเปิด เจอไหมเย้เจอประแจแล้วเอ้ยรับประแจมาแล้วทุกคนเราจะต้องเอาประแจไปเปิด นี่เย่เย่เย่ ไขไขไขเคาะเคาะเคาะชุบปึ๊บปึ๊บ เย่เยี่ยมไปเลยรู้สึกมีพลัง โอ้โอ้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนน่ะเราต้องขึ้นมาตรงนี้แล้วก็กดปุ่มนี้เหรอ แล้วยังไงน่ะ อาเชก็ก็อยู่ตรงนี้แล้วนี่นาอุ๊บ เอ๋ อ๋อเชก็ต้องเอาอันนี้ไป ไปต่อไปต่อไปต่อ อ๋ออย่างนี้นี่เอง ชื่อเพิ่มต่อเพื่อที่เชก็จะได้ข้ามได้ โอเค ชื่อ ต่ออันที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวชายเกิลก็จะเอาอันที่ชายเกิลต่ออันนี้แหละไปต่ออันที่สองฉลาดมาก ว้ายล่วงโอ้ my god ต้องกลับไปเอาใหม่น่ะอ๊บซุบ โอ้ยเกือบไม่รอดแล้วไงต้องไปหยิบมาใหม่โอ้ไม่น่าทำร่วงเลยน่ะโอเค เรามี โอกาสให้แค่สามรอบเพราะฉะนั้นห้ามทำร่วงเด็ดขาดเชื่อพบ ให้ดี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  เพิบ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 ยังไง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 เอ๊บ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 ไม่ตรงสักทีโอเคตรงและ โอ้ my god ถ้ามันจะล่วงแบบนี้โอ้ฉันก็เหลือโอกาสครั้งสุดท้ายไหนขอลองกระโดดดูหน่อยละกันนะว่าถ้ากระโดดมันจะรอดไหมโอ้ยกระโดดได้อยู่เฮ้ยโอ้โอ้เกือบไปแล้วไงล่ะ สุดท้ายแล้วโอ้โอ้ สงสัยจะต้องพึ่งตัวช่วยจริงๆชัยก็จะไม่ทำหล่นแล้วนะทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ชายเกิลด้วยใครใช้เวลาผ่านด่านนี้นานบ้างน่ะโอ้ชัยก็จะพยายามพยายามพยายามเอาตัวรอด กับตรงนี้ให้ได้โอ้ my god มันหมดแล้วเอาไงดีคงทำได้แค่กระโดดข้ามอย่างเดียวแล้วแหละเอาเชเพอเพอเพอถอดมาตั้งหลักโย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  โอเค ยายโอ้โอ้เขายังชั่วอย่างน้อยชายก็ก็ยังทำได้ โอ้นี่คืออะไรนะชายก็ไม่ซื้อหรอกเอ๊ะไปกันต่อไปกันต่อโอ้นี่เอ้ยตายเลยโดนจับ โอเครู้และเราห้ามโดนจับนี่มันประตูอะไรนะขอแอบไปดูนิดนึง โอ้ห้องนี้มีของขวัญ ชายก็ได้ของขวัญฮะชายก็เป็นตาลาเล่ตาลาล่าสาวน้อยโอ้ถ้าชายก็ไปแบบนี้ชายก็พอจะเนียนได้หรือเปล่าโอ้โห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 ห้องไหนจะเปิดได้ โอ้ชายก็ว่าโอ้ชายก็ควรเริ่มเข้าจากฝั่งนี้เปิดแล้วชายก็เปิดแล้วโอ้โอ้ ชุยหุยหุย ชุบเพิ่ม <laughs> ในที่สุดเข้ามาได้แล้วจ้า โอ้โอ้ ชายก็รับตัวนี้ได้ไหมโอ้ตัวนี้ชายก็ยังรับไม่ได้ชายก็ยังเป็นฉลามน้อยตาละเล่ตาละล่าอยู่น่ะ อะเชิบ กดเพื่ออะไร เชิบ รับรับรับ โอ้ปีนขึ้นมาแล้วเราโผล่ที่ ไหนเราต้องเดินไปตามนี้เฮ้ยไม่นานคงจะถึงเวลาที่เราจะสามารถออกจากที่นี่ได้กดปุ่มกดปุ่มเพื่อให้ไอ้เจ้าตัวนั้นมันลงมาโอเคลงมาแล้วปุ๊บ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  ปุ๊บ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  โอเคเราไม่มีเวลาในการอยู่ตรงนี้นานเราต้องโดดโดดโดดโอ้เชเพิ่มเพิ่มเก็บต่อเก็บต่อรีบไปรีบไปทำให้ดีทำให้ไวถ้าทำได้ฉันก็จะได้ออกจากคุกเย้ขึ้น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  เก็บต่อเฮ้ยฉันก็เก็บได้หกสิบแปดอันแล้วอุ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโอ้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  ตัวเกรงไปหมดฉันก็ต้องออกจากคุกนี้ไปให้ได้เพราะว่าฉันก็จะต้องเป็นอิสระ โอ้โหคนไทยแปลว่าอิสระทุกคนอิสระไหมโห เย้ เปิดประตูเราอยู่ไหนแล้วเนี่ยตอนนี้ด่านที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้แต่ว่า เอ๊บ โอเค โอเค เอาไปกันต่อเอาไปกันต่อไปกันต่อ เอาเชเพอเพอเพอเอาต่อต่อต่อสิต่อเอาไปกันต่อเอาไปกันต่อ เย้ยเย้ ยังไงต่อแล้วยังไงต่อโอ้มีรถให้ขึ้นเฮ้ยฉันก็นั่งแล้ว มันมีทั้งหมดกี่ด่านกันฮึบฮึบฮึบใครพิชิตภารกิจอันนี้แล้วบ้างเชิบโอเค ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเป็นค่อยไป เราจะต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จเชิบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใช่ เย้ เย้ เหนื่อยเหลือเกินเหนื่อยเหลือเกินในการเอาตัวรอดจากคุกที่นี่ อุ๊บซุบอุ๊บซุบอุ๊บอุ๊บเย้ ชายเกิล โอ้ได้เป็นฉลามน้อย ตอนนี้ฉันก็เป็นฉลามน้อยแล้วนะทุกคน ไปต่อสิเออชบพบพบใช่หรือเปล่าโอ้ไปทางไหนน่ะ เอสับสนเล็กน้อยไปทางไหนต่อน่ะโอ้ฉลามน้อยแอบเดินช้าแฮะ เรามาถูกทางไหม เอาไปก่อนไปก่อน เอ๊ะก็คงถูกทางแหละเพื่อที่จะแบบว่า โอ้ เราต้องไปช่วยเขาเหรอ เอ๊ะ โอ้ ใช่ใช่ก็ช่วยแล้วโอ้ยโอ้ที่แท้เราโดนตามอยู่นี่เองโอ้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  ช่วยไม่ครบน่ะ อันนี้นี่นี่ฉันก็ช่วยฉันก็ช่วยย้อยโดนตามโดนตาม หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน โอ้เราต้องการประแจนี่นาไม่มีประแจเปิด ตัวโหดตัวโหดไล่ตามตัวโหดไล่ตาม โอ้เออเออเออเฮ้ยเฮ้ยมันต้องอยู่ประแจอยู่ห้องไหนน่ะฉันก็หาไม่เจอ เอ๊ะห้องนี้มีประแจไหมห้องนี้ไม่มีประแจโอ้แย่แล้วแย่แล้วโอ้ยชายเกิลน้อย ประแจอยู่ห้องไหนห้องนี้ไม่มีไหนนะประแจห้องนี้ก็ไม่มีแล้วฉันก็จะเอาประแจไปเปิดได้ยังไงโอ้ฉันก็เห็นประแจแล้ว โอ้ยพลาดไปได้ยังไงกันน่ะ นี่เลยฉันก็รับประแจมาแล้วทุกคนโอ้ยมีฉลามนอนสีแงแก่อยู่ด้วยโอ้โหอุ้ยเป็นไอ้เจ้าฉลามน้อยมันเดินช้ามากเลยน่ะ โอ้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 เก็บเก็บเก็บนี่ก่อนโอ้ยอะไรน่ะ เก็บไม่ได้ โอ้ฉันก็โดน freeze โอ้ my god เอ้ยฉันก็เก็บครบแล้วโอ้จะเป็นฉลามน้อยแล้วเอ้ยเปิดได้แล้ว เย้เรามาถึงทางออกแล้วทุกคน โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้ my god เราต้องทำยังไงน่ะ เราต้องจัดการ นี่นี่ยิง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 โอ้แล้วถ้าเราหนีไปแบบว่าไปจัดการบอสล่ะ เราจะทำได้หรือเปล่า โอ้มันก็ได้อยู่เหมือนกันนะ แต่ว่า เฮ้ย ประตูไม่เปิดน่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องจัดการบอสให้สำเร็จเหรอ นี่แน่ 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 อันนี้แน่ นี่แน่ นี่แน่ เป็นฉลามน้อยอุ้ย ฉลามน้อยจัดการ อุ้ย จัดการเลยยิงมันยิงมันยิงมันยิงบอสลิง บอสลิง บอสก็ซิลล่าบอลเพชร เจอฉลามน้อยอย่างชายเกิลไปหน่อยเป็นไงล่ะ นี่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 ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเลือดเหลือไม่เยอะแล้ว ส่วนชายเกิลก็ว้าเชเย่เย่ ในที่สุดชายเกิลก็ได้ ออกไหม ได้ออกสิโอโอเค ตกใจหมดเลยคิดว่าออกไม่ได้ ไงต่อน่ะ ไปจ้า ในที่สุดชายเกิลได้ออกจากคุกฉลามสุดโหดแล้วนะ ทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะ ใครกดไลค์กด subscribe ให้ชายเกิลบ้าง